สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ วันนี้พบกันเป็น อี พี ที่สามสิบสองนะครับเนาะ วันนี้ผมได้นำพระเครื่องนะครับผมมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมดยี่สิบสี่รายการนะครับผมวันนี้ผมได้ไปเช่าเหมามานะครับเนาะหากพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจอยากเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้ใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกห้ารอบนะครับนี่นะครับรุ่นที่ระลึกห้ารอบนะครับเนาะนี่นะครับพี่ๆลองชมกันชัดๆเลยนะครับผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับ เวลาลงกล้องนี่สีพระอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าแสงไฟเข้ามาที่กล้องแล้วทำให้กล้องไม่โฟกัสที่พระนะครับเนาะนี่นะครับผมก็จะพยายาม ส่องให้เห็นผิวของพระองค์นั้นจริงๆเลยนะครับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับเนาะเหรียญห้ารอบหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ สวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับผม นี่นะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่เหรียญนะครับผมวัดบางระโหงนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับเนาะนี่นะครับสำหรับรายการที่สองนี้นะครับผมผมขอเปิดที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ ทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจอยากสอบถามขอดูภาพเพิ่มเติมพระองค์ใดนะครับผมหรือว่าจะเป็น อี พี เดิมๆก่อนหน้านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถติดต่อสอบถามได้ใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเราจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก ก็ได้เหมือนกันนะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับเวลา ลงกล้องนะครับผมสีของพระก็จะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับผมแต่สีองค์พระจริงๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับรายการที่สองนี้นะครับเหรียญหลวงปู่เหรียญนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สามจะเป็นเหรียญพระเทพมงคลมุนีนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนั่นเองนะครับ รายการนี้นะครับผมผมขอเปิดที่ราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ เหรียญนี้จะเป็นลงยาที่จีวรนี้นะครับผมสีแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆพระบ้านนี้นะครับผมเก็บสวยทุกองค์เลยนะครับผมก็จะพยายามนำออกมาแบ่งปันพี่ๆนะครับเนาะนี่นะครับผมจะพยายามคัดมา อี พี ละประมาณไม่เกินสามสิบองค์นะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการที่สามนะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่นะครับผม สวยเดิมเลยนะครับนี่จะเป็นลงยาจีวรสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นี้นะครับผมจะเป็นก้อนเงินก้อนทองนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนื้อสวยมากเลยนะครับพี่ รายการที่สี่นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆสามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ ต่อมานะผมเป็นรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้านี่เป็นเหรียญครูบาชัยวงศ์นะครับผมนี่นะครับพี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ สำหรับรายการที่ห้านี้นะครับผมผมขอเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ เหรียญครูบาชัยวงศ์วัดพระบาทข้าวต้มนะครับนี่นะครับพี่ๆสวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่ๆลองชมกันให้ชัดๆเลยนะครับ พี่ๆท่านใดเช่าบูชาไปแล้วนะครับผมแล้วเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางนะครับผมขอรบกวนพี่ๆนะครับผมให้รับสายทางไปรษณีย์ด้วยนะครับเนาะไม่งั้นทางไปรษณีย์ไม่สามารถเข้าไปจัดส่งพระเครื่องหรือว่าพัสดุให้พี่ๆได้นะครับ นี่นะครับสำหรับรายการที่ห้านี้นะครับเนาะ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นเจริญพรล่างนะครับเหรียญนี้จะออกที่วัดแจ้งนอกนะครับเนาะสำหรับรายการที่หกนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรล่างนี้นะครับผมผมขอเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับเนาะ เจริญพรล่างนะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับพศ สองห้าสามหกนะครับวันที่ห้าธันวาคมนะครับเนาะออกที่วัดแจ้งนอกนะครับเหรียญนี้นะครับสวยมากนะครับพี่ๆพี่ๆท่านใดสายหลวงพ่อคูณนะครับผมไม่ควรพลาดนะครับเหรียญนี้นะครับ ควรมีเก็บไว้นะครับเนาะเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมในรายการที่หกนี้นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนี้จะเป็นพระลีลานะครับผม ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเนื้อดินชมพูนะครับเนาะนี่นะครับ พี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผมก่อนจะเช่าบูชา พระกับผมนะครับพี่ๆลองดูทุกๆมุมก่อนได้เลยนะครับ สามารถทักมาสอบถามขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะผมว่าจะโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับรายการที่เจ็ดนี้นะครับผมพระลีลายี่สิบห้าศตวรรษนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยคูณทองนะครับนี่นะครับ พี่ๆจะได้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผม พี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ หากมีเสียงรบกวนประการใดกับผมขออภัยด้วยนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้โดยตลอดนะครับ รายการที่ แปด นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมรุ่นรวยคูณทองนะครับผมพี่พี่พี่ลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นด้านหลังนะครับเนาะ อันนี้ก็จะมีโค้ดด้วยนะครับผม สามศูนย์หนึ่งสาม นะครับ หลวงพ่อรวยประสาทิโกวัตโกนะครับพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่เหรียญนี้นะครับ สำหรับรายการที่ แปด นี้นะครับเนาะ หากพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้ใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมไลน์นี้สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ เก้า นะครับ รายการที่ เก้า นี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับ วัดคอกหมูนะครับเนาะนี่นะครับ พี่ๆลองชมกันก่อนได้นะครับ รายการที่ เก้า นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา แปดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา แปดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมวัดคอกหมูนะครับเนาะ สวยมากเลยนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆเดิมๆเลยนะครับผมไม่แทบจะไม่มีตำหนินะครับผมในรายการที่ เก้า นี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นออกที่วัดคอกหมูนะครับเนาะ สวยมากนะครับองค์นี้นะครับ พี่ๆลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับ สวยเดิมเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ เก้า นี้นะครับเนาะหลวงปู่ทวดนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ สิบ นะครับ รายการที่ สิบ นี้ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะพี่ๆท่านใดทราบนะครับผมรบกวนนะครับผมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณกับผมอย่างสูงเลยนะครับผมเพราะว่าพี่ๆได้แบ่งปันข้อมูลความรู้ให้ผมคนนี้นะครับเนาะ รายการที่ สิบ นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ ทุกรายการในวิดีโอนี้นะครับผม ผมรับประกันเลยนะครับผมว่าพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นรายการที่ สิบ นี้นะครับเนาะ หากพี่ๆท่านทราบข้อมูลนะครับผมสามารถส่งมาที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้เลยนะครับผมถ้าพี่ๆจะกรุณานะครับในเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ แต่จะให้ง่ายที่สุดก็คือคอมเมนต์บอกผมด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมนี่นะครับสำหรับรายการที่ สิบ นี้นะครับเนาะ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ สิบเอ็ด นะครับรายการที่ สิบเอ็ด นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระครูวิริยกิตตินะครับหรือว่าเหรียญหลวงปู่โตนั่นเองนะครับ สำหรับรายการที่ สิบเอ็ด นี้นะครับผมผมขอเปิดที่ราคา หกร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หกร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ เหรียญนี้จะมาพร้อมกับห่วงเดิมเลยนะครับพี่ๆ ปกติถ้าเป็นเหรียญสมัยก่อนนะครับผม ห่วงเดิมนี้แทบจะไม่มีนะครับแต่เหรียญนี้มีครบเลยนะครับห่วงเดิมนะครับเนาะสภาพสวยมากนะครับพี่ๆ ถึงจะไม่ได้อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะครับแต่ก็ สวยครับผมเจ้าของเดิมแกรักษาไว้ดีมากเลยนะครับนี่นะครับผมเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมปี สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับเนาะ พี่ๆลองชมกันให้ชัดๆเลยนะครับฉลองอายุครบ แปดสิบ ปีนะครับผมพี่ๆ ของหลวงปู่นะครับเนาะ อันนี้จะเป็นรายการที่ สิบเอ็ด นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ สิบสอง นะครับ รายการที่ สิบสอง นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมปี สองสี่หกเจ็ด นะครับ พี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นหลังยันสี่นะครับเนาะ พี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับ อันนี้อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เจ้าของบ้านนี้นะครับผมแกเก็บพระสวยทุกองค์นะครับผมนี่นะครับ รายการที่ สิบสอง นี้นะครับผมผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ จะอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้พร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่ๆ อันนี้จะเป็นหลังยันสี่นะครับเนาะนี่นะครับพี่ๆลองชม รายละเอียดกันได้ให้ชัดๆได้เลยนะครับ หรือว่าหากอยากดูเพิ่มเติมนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้ใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ สิบสาม นะครับ รายการที่ สิบสาม นี้นะครับผมจะเป็นพระนาคปรก แปด รอบหลวงปู่ทิมนะครับ จะเป็นเหรียญพระนาคปกนะครับเนาะนี่นะครับพี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ จะอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับเนาะรายการนี้นะครับผมผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสายหลวงปู่ทิมนะครับผมลองชมองค์นี้กันก่อนได้เลยนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่ๆสามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้ใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมว่าจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก ก็ได้เหมือนกันนะครับ สวยมากเลยนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่ทิมในนะครับผมนี่นะครับไตรมาสหนึ่งแปดนะครับเนาะ พระนาคปรกแปดรอบนะครับ ในรายการที่ สิบสาม นี้นะครับเนาะพี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถติดต่อสอบถามกระผมคนนี้ได้เลยนะครับผมยินดีให้ข้อมูลหรือว่าให้ภาพเพิ่มเติมกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ สิบสี่ นะครับ รายการที่ สิบสี่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบที่นะครับเนาะจะเรียกว่าเป็นครุฑผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะเรียกแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับพี่ๆท่านใดทราบนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมจะเป็นพระคุณกับผมคนนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับผมที่พี่ๆได้แบ่งปันข้อมูลให้ผมคนนี้นะครับขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับเนาะรายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆพี่ๆที่อยู่ในเขตกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะครับผมเมื่อสั่งไปแล้วนะครับผมจะได้รับพระภายใน สองถึงสาม วันทำการของไปรษณีย์นะครับผม นี่นะครับ ต่อมานะผมเป็นรายการที่ สิบห้า นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับเนาะรายการที่ สิบห้า นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หกร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หกร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆพี่ๆท่านใดสายหลวงพ่อเงินนะครับผมสามารถสอบถามข้อมูลกับผมเพิ่มเติมได้เลยนะครับ องค์นี้สวยเดิมเลยนะครับพี่ๆลองดูกันให้ชอบใจก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าจะทักมาสอบถามภาพเพิ่มเติมได้ใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมชื่อจะชื่อวัตถุมงคลสี่ทิศเหมือนในช่องนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ สิบหก นะครับเนาะ รายการที่ สิบหก นี้นะครับผมไม่ทราบที่นะครับ พี่ๆท่านใดทราบก็รบกวนนะครับผมแจ้งให้ผมทราบด้วยนะครับผมผมจะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับรายการที่ สิบหก นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา เก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา เก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆลองดูก่อนได้เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระกุหรือเปล่านะครับผมแต่อยู่ในเอ่อผมไม่แน่ใจว่าเลี่ยมหรือว่าเรียกว่ากระเช้าหรือว่าอะไรนะครับ จะอยู่เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับลองดูด้านหลังได้เลยนะครับ องค์นี้ก็จะมีความเก่าเดิมอยู่นะครับผม นี่นะครับ สภาพก็จะตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ต่อมานะผมเป็นรายการที่ สิบเจ็ด นะครับ รายการที่ สิบเจ็ด นี้นะครับผมจะเป็นโคชสีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่นะครับพี่ๆพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับ โคชสีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ พี่ๆท่านใดสายเครื่องรางนะครับผมไม่ควรพลาดรายการนี้เลยนะครับ ทุกรายการนะผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆพี่ๆที่สั่งเช่าบูชาไปแล้วจะได้รับพระภายใน สองถึงสาม วันทำการของไปรษณีย์เลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ สิบเจ็ด นี้นะครับเนาะ ต่อมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับจะอยู่ในเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรนะครับ พี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมเงินลงยาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดได้ไปแล้วนะครับผมสามารถขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับสำหรับรายการที่ สิบแปด นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะครับ นี่นะครับผมสวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับสะท้อนแสงไฟวิ้งวิ้งเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเลี่ยมกรอบเลี่ยมเงินนี้ก็ สวยเหมือนกันนะครับพี่ๆความเก่านี้ก็จะผ่านการใช้งานมานะครับเนาะ สีของเงินเลยดูแบบเก่าไปนะครับผม นี่นะครับ พระองค์นี้เจ้าของเดิมแกก็รักมากนะครับผมนี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับเนาะเป็นเหรียญเจริญพรนะครับ ต่อมานะผมเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับจะอยู่ในเลี่ยมเงินลงยาแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับ พี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับ รายการที่สิบเก้านี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเลี่ยมเงินลงยาแบบนี้เลยนะครับผม แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมเพราะว่า พระจะอยู่ในเลี่ยมนะครับเนาะผมก็จะพยายามลงกล้องให้พี่ๆดูให้ชัดๆนะครับ แต่ถ้าหากดูไม่ชัดนะครับผมพี่ๆสามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้ใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับผม แต่ละรายการนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับจะเหลืออีกห้ารายการนะครับเนาะนี่นะครับผม จะเหลืออีกห้ารายการนะครับ วันนี้ผมนำมาแบ่งปันทั้งหมดยี่สิบสี่รายการนะครับเนาะ นี่จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับอันนี้จะเป็นพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับจะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้พร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับเนาะ สำหรับรายการที่ยี่สิบนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถติดต่อสอบถามได้ใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็สวยมากเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับเนาะผมจะลองลงกล้องให้ดูทุกมุมเลยนะครับหรือหากพี่ๆดูแล้วไม่ชัดนะครับผมในวิดีโอก็สามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อมานะผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้จะเป็นพระซุ้มกอนะครับเนาะนี่นะครับผมพระซุ้มกอนะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับพี่ๆลองดูรายละเอียดกันชัดๆเลยนะครับสวยมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ เก่าเลยนะครับพี่ๆพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับหากดูในคลิปวิดีโอนี้แล้วไม่ชัดนะครับสามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนี่นะครับลองดูกันก่อนได้นะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับเนาะ พระซุ้มกอนะครับหากวันนี้มีเสียงรบกวนมากนิดนึงนะครับผมผมขออภัยด้วยนะครับพี่ๆต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนี้จะเป็นเหรียญพระนาคปกมะขามนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมได้ใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับเนาะ ต่อมานะผมเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการที่ยี่สิบสามนี่จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับเนาะนี่นะครับรายการนี้นะครับผมผมขอเปิดที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะผมมีทั้งบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็แบบโอนเงินนะครับผมพี่ๆจะได้รับพระภายใน สองถึงสาม วันทำการของไปรษณีย์นะครับหากพี่ๆอยู่ในกรุงเทพหรือเขตปริมณฑลนะครับผมจะได้รับพระภายใน หนึ่งถึงสอง วันทำการเท่านั้นเองนะครับ อันนี้จะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับผมรายการที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เข็มกัดล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะนำออกจากกล่องมาให้พี่ๆดูนะครับ พี่ๆที่เช่าบูชาแล้วก็จะรับพร้อมกล่องเลยนะครับนี่นะครับผมรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ เข็มกัดล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมหลังเกาะเพชรนะครับ นี่นะครับผมพี่ๆพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับ สวยมากเลยนะครับผมพี่ๆพี่ๆพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับผมสามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้ใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะผมหรือจะโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคลสีทิศนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะผมก็จะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับใน อี พี หน้าฝากพี่ๆติดตามทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศด้วยนะครับและวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ